ลูกพี่ลูกพี่ทำไมมีรถเยอะจังเลยลูกพี่
อ๋อรถรอลงเรือส่งขายต่างประเทศนะสิริ
เหรอลูกพี่
เออสิริไหนๆก็พูดเรื่องรถกันละ หาข้อมูลเรื่องรถให้หน่อยซิว่ารถมันเกิดขึ้นมาได้ยังไง
กูไม่น่าถามมึงเลยมึงยิ่งเป็นคนขี้สงสัยอยู่
เออนะสิริหาข้อมูลให้หน่อย
ได้เลยลูกพี่รถยนต์คันแรกของโลกที่สร้างขึ้นโดยคาร์เบนไท ลักษณะคล้ายกับรถที่ดัดแปลงมาจากรถม้ามีทั้งหมดสามล้อและมีที่นั่งสำหรับคนขับใช้น้ำมันเชื้อเพลิงในการขับเคลื่อนตั้งชื่อว่าเบนซ์ Patent เอ็ม โอ ที โอ อาร์ ดับเบิลยู เอ จี อี เอ็น ซึ่งน้ำมันเชื้อเพลิงที่ใช้ในยุคนั้นจะเป็นน้ำมันเบนซินเป็นรถที่สามารถรองรับผู้โดยสารได้แค่สองคนรวมคนขับ เรียกได้ว่าเป็นยานพาหนะที่มีประสิทธิภาพการเดินทางได้เร็วที่สุดในยุคนั้น กับความเร็ว สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงต่อมาในภายหลังก็เริ่มมีการคิดค้นพลังงานอื่นๆมาใช้เพื่อขับเคลื่อนเช่นน้ำมันดีเซลกับเครื่องยนต์ดีเซลเป็นการตั้งชื่อตามรูดอล์ฟดีเซล อาร์ ยู ดี โอ แอล เอฟ ดีเซล ชาวเยอรมันผู้คิดค้นน้ำมันดีเซลได้เป็นคนแรกเบนซ์ Patent เอ็ม โอ ที โอ อาร์ ดับเบิลยู เอ จี อี เอ็น พัฒนาการในยุคต่อมาหลังจากรถยนต์คันแรกของโลกคาร์เบนไทไม่ได้เป็นแค่ผู้ประดิษฐ์รถยนต์คันแรกของโลก เพราะหลังจากนั้นเขายังได้นำความรู้ทางวิศวกรและความชื่นชอบในยานยนต์ของเขามาคิดค้นและพัฒนาเกี่ยวกับระบบต่างๆของรถยนต์เช่นคลัตช์คาร์บูเรเตอร์และหัวเทียนรวมทั้งการพัฒนา เอ็ม โอ ที โอ อาร์ ดับเบิลยู เอ จี อี เอ็น ที่คิดค้นขึ้นมาให้พัฒนาอย่างสมบูรณ์กลายเป็นรถยนต์สี่ล้อมีที่นั่งและตัวถังพร้อมระบบการขับขี่ที่สะดวกสบาย อีกทั้งยังเป็นต้นแบบของรถยนต์ซีดานซึ่งพัฒนาการต่อมาก็คือเริ่มมีการผลิตรถยนต์เพิ่มมากขึ้น จากหลายๆกลุ่มผู้คิดค้นเช่น S T E P H R N S R O A D S T E R B M W Ford Model T เป็นต้น นอกจากนี้สิ่งหนึ่งเกี่ยวกับคาร์เบนไทนอกจากเป็นผู้คิดค้นรถยนต์คันแรกของโลก ก็คือเรื่องราวชีวิตในฐานะวิศวกรผู้เชี่ยวชาญเรื่องยานยนต์ซึ่งช่วงหนึ่งเขาเคยเป็นบริษัทของตัวเองชื่อ Benz and ซี ไอ อี โดยมีบริษัทคู่แข่งคือ Daimler Motor บี เอ็ม จี เหมือนพรหมลิขิตเมื่อช่วงสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง ทั้งสองบริษัทต้องมาตกลงสัญญาทำการค้าร่วมกันและได้ควบรวมกิจการในปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบห้า พร้อมทั้งเปลี่ยนมาใช้ชื่อ Mercedes-Benz มึงมีอะไรสงสัยอีกไหมลูกพี่
เออสิริ แล้วรถคันแรกที่เข้ามาเมืองไทย มันเข้ามาตั้งแต่เมื่อไหร่
พอแล้วลูกพี่เอาไว้คลิปหน้าบ้างขี้เกียจหาข้อมูลให้แล้ว